สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูนากับหัวข้อนะคะ เตรียมตัวให้กับลูกน้อยสำหรับ Learn from Home รอบนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะเอ่อเด็กๆอาจจะต้องเรียนจากบ้าน Learn from Home อีกไปอีกสักพักนะคะเอ่ออาจจะต้องมีการเรียนออนไลน์ผ่านคอมผ่าน Zoom นะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จะเตรียมตัวยังไงคะให้กับลูกน้อยเพื่อที่ว่าเขาจะได้พร้อมกับการ Learn from Home รอบนี้มาฟังกันเลยนะคะ วันนี้คุณอาจะมี สี่ หัวข้อหลักๆนะคะ ที่จะมาพูดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าหัวข้อแรกคืออะไร ข้อแรกนะคะ การจัดตารางนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมเลยนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องมีตารางให้กับลูกทำไมถึงจะต้องมีตาราง เด็กๆเนี่ยบางครั้งเขายังจะต้อง follow with the plan นะคะ stick to the plan เขาอาจจะต้องมีตารางให้เขาอย่างเช่นที่โรงเรียนใช่ไหมคะ เขาไปโรงเรียน ทางโรงเรียนก็จะมีตารางให้กับลูก ทำไมถึงมีรู้ไหมคะ ก็เพราะว่าเด็กๆอ่ะจะ learn ได้ effectively นะคะ ถ้าเขามีตารางกิจกรรมแล้วเขาทำตามนั้น วันไหนมีพละเขาก็จะรู้ละอ่าวันนี้เขาจะต้องใส่ชุดพละไป วันไหนมีวาดรูป เขาก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ของเขาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีตารางเนี่ยสำคัญนะคะ แต่มีเฉยๆไม่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้อง stick to the plan ด้วยนะคะ เพราะการที่เรา stick to the plan เนี่ยมันก็จะทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ effective นะคะ ข้อที่สองนะคะ จัดห้องเรียนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่เราจะมองข้ามไม่ได้ การจัดห้องเรียนหรือการจัด corner นะคะให้กับลูกในการเรียนรู้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าน้องจะต้องนั่งอยู่กับที่นั้นเนี่ยนาน บางคนเนี่ยนั่งตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงเช้าหรือแปดโมงเช้าเนี่ยไปยันบ่ายหรือบ่ายสองเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องคอยดูว่า corner หรือ space ที่เขากำลังนั่งอยู่เนี่ยพร้อมไหม ในเรื่องของการพร้อมอย่างข้อแรกเลยก็คือแสงแดดหรือว่าแสงในห้องนี้เองนะคะ มีพร้อมไหม อากาศเป็นยังไง corner ที่เขานั่ง มุมที่เขานั่งเนี่ยมีอากาศถ่ายเทดีไหมนะคะ แล้วอุปกรณ์พร้อมไหม อุปกรณ์การเรียนรู้ควรจะมีพร้อมนะคะ เพื่อที่เด็กจะได้ไม่ต้องลุกขึ้นจากที่บ่อยๆ ไปหยิบยางลบ ไปหยิบดินสอ ไปหยิบอุปกรณ์การเรียนรู้นะคะ ถ้ามีครบเลยน้องก็จะโฟกัสได้มากขึ้นนะคะ เขาก็จะไม่ distract นะคะ ก็เราก็จะไม่เสียเวลาในการเรียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองเหลือบไปมองดูสิคะว่าในมุมตรงนั้นเนี่ยมีของเล่นของเล่นอะไรของลูกไหมคะ ที่จะทำให้เขาเนี่ย distract จากสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ หรือว่าดึงดูดให้เขาออกจากห้องเรียนที่เขากำลังเรียนอยู่เนี่ยไปเล่นสิ่งนั้น อย่างเช่นเด็กเล็กบางครั้งอาจจะชอบเห็น อุ๊ย มีตุ๊กตาหรือมีรถบังคับตั้งอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย เริ่มอยากจะลุกขึ้นไปเล่นละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ลองดูนะคะว่าในมุมตรงนั้นหรือว่าในห้องนั้นไม่มีของเล่น การที่ลูกนะคะต้องนั่งเรียนออนไลน์ไปทั้งวันเนี่ยค่ะ บางครั้งเขาเหนื่อยนะคะ ก็เหมือนผู้ใหญ่ การนั่งทำงานนั่งหน้าจอนานๆ เราก็อาจจะมีออฟฟิศซินโดรมบ้าง เรารู้สึกเหนื่อยล้าบ้างนะคะ เราอยากต้องการพักสมอง เด็กๆก็เช่นกันนะคะ เขาก็อยากพักสมอง แต่สิ่งที่เขาอาจจะ ทำคือหันไปเล่นเกมออนไลน์ หรือว่าหันไปดูวิดีโอ ซึ่งก็กลับไปหน้าจอเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหาเกม ซึ่งเป็นบอร์ดเกมอะไรก็ได้ดีๆนะคะ มาเล่นกับเขานะคะ เอ่อ ลองดูสิคะว่าช่วงนี้น้องกำลังบ่นเรื่องอะไร ไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์แล้วไม่รู้เรื่องเลยครับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะหาเกมที่มาช่วยนะคะ ให้เขาฝึกภาษาอังกฤษนะคะ แต่เขาก็สนุกไปด้วยนะคะ ยังไงถ้าสนใจเกมหรือว่าอยากได้คำแนะนำนะคะ ก็ลอง inbox มาหาคุณนาได้นะคะ เดี๋ยวคุณนายินดีให้คำแนะนำนะคะ ว่าเกมแบบไหนเหมาะกับลูกน้อยของคุณแม่นะคะ ตอนนี้มาดูหัวข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็น เรื่องกีฬานะคะ เอ่อ ช่วงนี้เด็กๆอาจจะออกไปเล่นกีฬาข้างนอกไม่ค่อยได้ อาจจะต้องกักตัวอยู่กับบ้าน ออกไปเล่นฟุตบอลหรือบาสเกตบอล หรือว่าเล่นเต้นอะไรกับเพื่อนไม่ได้มากนะคะ เราก็ลองหาของเล่นแนวออกกีฬามาให้ลูกเล่น แต่อาจจะเล่นใน เอ่อ ในบ้านได้ หรือว่าอาจจะเล่นแถวบ้านได้นะคะ อย่างเช่นอาจจะซื้อแป้นบาสนะคะ มาติดให้ลูกในบ้านนะคะ หาฟุตบอลสักลูกนึง หาแบดสัก หาแบดมินตันมาให้ลูกเล่นนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งสำหรับลูกเด็กเล็กนะคะ เราอาจจะหาของเล่นอย่างเช่นพวกโยนห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เขาได้ เอ่อเสียเหงื่อลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายออกกำลังกาย ช่วงนี้เด็กๆก็ต้องนั่งอยู่กับที่นานมากนะคะ เขาก็อาจจะไม่ได้เอ่อออกกำลังกายเยอะ ซึ่งก็จะส่งผลกับความเครียดให้กับเด็กนะคะ เด็กก็อาจจะมีความหงุดหงิดงองแง รู้สึกมีอารมณ์ที่แปรปรวนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ได้ออกกำลังกายได้ยืดเส้นยืดสายได้ลุกขึ้นทำกิจกรรมอะไรที่ออกแนวกีฬานะคะ เด็กๆก็อาจจะ เอ่อคลายความเครียดไปได้ระดับหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับคุณอาด้วยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจของเล่นส่งเสริมพัฒนาการนะคะ inbox มาหาคุณอาได้นะคะ คุณอามีคำแนะนำดีๆให้ค่ะ นึกถึงของเล่นคุณภาพ นึกถึง Babypicks นะคะ ขอบคุณค่ะ